รองเท้าอันนี้เขาพิเศษมากเพราะเขาเป็นสองแบรนด์ collab กันนะเนี่ยเบามากเลยเดี๋ยวผมลองลองจับตัวนี้ดู เออตัวนี้แต่มันก็หนักกว่านิดเดียวนะโอ้ข้างในรู้สึกนุ่มมากเลยแล้วลื่นด้วยมันไม่ต้องพกเสื้อหลายตัวไงเป็นช่องลมด้วยนะครับ
หนักกว่านิด
น้ำมันสกัดเย็นไดน่าลูทีน Mix Oil นะครับมีสารสกัดจากธรรมชาตินะแล้วก็มีลูทีนด้วยผมทานเป็นประจำวันละหนึ่งเม็ดนะสายตาดีขึ้นเลยครับใครที่มีอาการวุ้นในตาเสื่อมหรือเห็นอาการยุงบินในสายตานะทานเป็นประจำวันละแค่หนึ่งเม็ดก็ดีขึ้นได้แล้วนะครับสนใจผมปักหมุดไว้ที่ด้านล่างนะกดซื้อได้เลยครับทานเป็นประจำออกทริปตาไม่ล้าเลยครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Touratech Phitsanulok นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูสินค้าใหม่ๆของปี สองพันยี่สิบสาม ของร้าน Touratech กันนะครับร้าน Touratech แบรนด์ Touratech เนี่ยเขาเป็นแบรนด์สินค้าขายสินค้าเกี่ยวกับ motorcycle touring adventure ของประเทศเยอรมนีนะแล้วก็นอกจากอุปกรณ์ตกแต่งทั้ง motorcycle และร่างกายก็จะมีอย่างพวกน้ำมันเครื่องด้วยแล้วก็ที่แห่งนี้เนี่ยเขายังเป็นที่ที่มีอู่บริการด้วยนะสามารถนำรถเข้ามา service ได้เลยแล้วก็มาตรฐานการ service ของเขาดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปรับชมกันนะครับว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้รับชมกันบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ มีอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบาะ Touratech เป็นเบาะตอนเดียวด้วยนะอันนี้รู้สึกจะเป็นตัวใหม่นะ เออเป็นสินค้าใหม่ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็เป็นรองเท้ามาตรฐานเลย มีกล่อง นี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ accessory โหเยอะมากเลย มีการแข่งด้วย อืม โอ้แฟริ่งข้าง ก็มีเสื้อผ้า เขาก็มีสต็อกสินค้าระดับหนึ่งนะครับที่นี่ มี rack ท้ายแล้วก็ชิวหน้า rack ท้ายใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์โดยเฉพาะก็มีนะ ที่นี่เขาก็จะมีอู่บริการด้วย สามารถนำรถเข้ามา service ซ่อมแซมได้นะก็มีช่างคอยบริการครับที่นี่นี่อู่นี่เขามาตรฐานเดียวกับโชว์รูมมาตรฐานเดียวกับศูนย์เลยนะ มีบางคนเป็นคณะเดินทางมาจากต่างประเทศอ่ะเช่นมาเลเซียสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยก็เอารถเข้ามาทำที่นี่ก็มีอยู่ครับ อ่าอันนี้ผมอยู่กับน้อง
ส้มค่ะ
คุณส้มนะครับเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานขายของประจำร้าน
ใช่
Touratech Phitsanulok นะครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่เยอะเลยใช่ไหมครับปีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะตัวใหม่อันเนี้ยเป็นตัวหมวกกันน็อกค่ะใช่แต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่ใช่เป็นคาร์บอนนะคะจะมีน้ำหนักเยอะหน่อย
อ๋อ อ๋อจะจะมีน้ำหนักกว่ารุ่นที่แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ใหม่ล่าสุดคือคาร์บอนเป็นหมวกกัน
อ๋อตัวนี้เป็นตัวคาร์บอนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เบามากเลย
จะเบามาก
<laughs> อันนี้คือถ้ามันถ้าถ้าได้มาถือเองนะคุณจะรู้เลยนะครับว่าอันเนี้ยมันเบากว่าหมวกกันน็อกในตลาดมากเลยนะผมจับมาหลายใบมากเลยใบใบนี้เบามากเลยอะ
ค่ะ
แล้วแล้วมันต่างกันยังไงครับตัวนี้ถ้ามันไม่ใช่คาร์บอนแล้ววัสดุมันเป็นแบบไหนครับเนี่ย
อ่าตัวนี้พิเศษมันจะมีแว่นให้ค่ะ ตรงนี้
อืม
มันจะนับน้ำหนักที่มันหนักก็เพราะว่ามันมีลูกเล่นมากขึ้นมันจะมีแว่นข้างในให้
อ๋อ มีฟังก์ชันเยอะขึ้น
ใช่ใช่มันก็เลยทำให้น้ำหนักมากกว่าตัวคาร์บอนธรรมดาตัว
อืม
ตัวนั้นค่ะ
แต่ลูกเล่นเยอะขึ้นมากเลยนะแต่อย่างว่าคือวัสดุมันนั้นแต่ตัวนี้เบามากเลยเดี๋ยวผมลองลองจับตัวนี้ดู
ใช่ ค่ะ
เออตัวนี้แต่มันก็หนักกว่านิดเดียวนะ
หนักกว่านิดเดียวค่ะ
เหมือนเหมือน
แค่เพิ่มฟังก์ชัน
เออเหมือนมันไม่แทบไม่รู้สึกเลยนะเออมันหนักกว่านิดหน่อยเอง อืมแต่หมวกก็มีรายละเอียดสวยมากเลยนะของ Touratech เพราะผมจำได้ว่าปีที่แล้วอะผมมาที่ว่ามาดูตัวคาร์บอนที่ว่าเป็นตัวใหม่
ค่ะ
ตัวนั้นก็ว่าโอ้โหเหมาะกับการเดินทางมากแล้วนะ
ใช่ต
อืมัตัวนี้มีเพิ่มอีกเข้ามาอีกนะ
วนี้พัฒนา ใช่ค่ะพัฒนา
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเนี้ยราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยอันนี้ชื่อชื่อรุ่นอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ Rumble ค่ะ
Lamber นะอ่า
ค่ะ เป็น Rumble รุ่นลายใหม่ล่าสุดเลยค่ะรุ่นนี้
อืม อันนี้เป็นของใหม่ของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ใช่
เขามีมีนะเห็นว่ามีหน้าร้านบนออนไลน์แล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะตอนนี้เปิด Shopee อยู่ค่ะตอนนี้
อ่า มีช็อปมีหน้าร้านที่ Shopee แล้ว แล้วก็ Facebook อะไรก็สั่งเข้ามาได้ตามปกติเนาะอืม
สั่งได้ปกติค่ะ
โอเคครับ หมวกกันน็อกของเอ่อหมวกกันน็อกของ Touratech เนี่ยเขาเป็นหมวกกันน็อกสำหรับสาย touring โดยเฉพาะเลยนะ สำหรับแนวเดินทางเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจที่แบบแนวผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าหมวกของ Touratech เนี่ยก็จัดว่าเป็นชั้นต้นๆเลยนะที่มีในตลาดครับ โอเคครับเอ่อบลูทูธ Cardo นี่ก็มีตัวใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้ลองเพิ่งจะเข้าของจะเข้าตอนนี้ยังมาไม่ถึง Phitsanulok
อ๋อ อ๋อ ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัว
เห็นเขาโฆษณากันละเออ
ใช่แต่ว่า อ่าความแตกต่างระหว่างตัวท็อป
อืม
ที่ล่าสุดตอนนี้มันมันต่างกันไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
อืม
ใช่
ไอตัวบลูทูธของ Cardo เนี่ยเขาใช้ใช้ลำโพงของ เจ แอนด์บี
J เจ บี แอล ค่ะ
เอ่อเออ เจ บี แอล เจ แอนด์บี
ใช่
J ลำโพง
<laughs>
เจ บี แอล เนี่ยก็คือมาติดตั้งเพิ่มที่นี่ได้ไหม
ถ้าลูกค้ามีหมวกกันน็อกมาอยู่แล้วทางเราสามารถติดตั้งให้ได้แล้วก็ฟรีด้วยไม่มีค่าบริการติดตั้ง
อืม อืมโอ้ติดฟรีได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจบลูทูธ Cardo แล้วจะมาติดตั้งลำโพง เจ บี แอล นะครับ ก็มา service ที่ร้านได้เลยนะ อืม
มีด้านนี้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดู อืม นี่นี่ไง Cardo อันเนี้ยอันเนี้ยปีที่แล้วผมได้มีโอกาส ผมได้มีโอกาสมาทดลองนะ ผมยอมรับเลยว่าลำโพงเขาดีมากเลย เออ ลำโพงเขาดีมาก ถ้าเกิดว่ามาที่เนี่ยก็มีบริการมาสามารถมาลองฟังเสียงลำโพงได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม เพราะที่นี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายคาโดของ Phitsanulok อีกที่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
มีหลายราคาแล้วก็บลูทูธของ Cardo เนี่ยราคาเขาเริ่มต้นที่ สามพัน ใช่ไหมฮะ
สามพันเก้าร้อย
ก็คือเป็นราคาที่พอจับต้องได้นะ แล้วก็เป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกแบบเกรดพรีเมียมเกรดหนึ่งเลยครับ อันนี้เราก็มาถึงโซนถุงมือผ้าบัฟกันแล้วนะครับโหมีหลายอย่างเลยมีเสื้ออินเนอร์ด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้คือตอนปีที่แล้วที่ผมเข้ามาของยังไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะตอนนั้นมันเหมือนเริ่มเริ่มปลดจากโควิด
เริ่มกำลังใช่ค่ะ
กำลังตอนนี้ของมาเพียบเลยนะครับ อืม
ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจากถุงมือค่ะ ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดลายใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อ
จะเป็นถุงมือผ้าค่ะ
อืมสวยมากเลย เป็นถุงมือผ้านะครับ อันนี้เป็นถุงมือแบบหน้าร้อนนะ
ใช่ ค่ะ
เน้นใส่สบายนะครับ มันจะไม่มีกาดนะ แต่ว่าถุงมือของ Touratech เนี่ยผ้าเขาจะมีความพิเศษอยู่ในตัวสูงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดู
อ่าปีที่แล้วตอนผมมาผ้าเขาจะระบายอากาศดีมาก แล้วก็ไม่ฉีกขาดง่ายนะ อืม
ตัวนี้อ่าเพิ่มความพัฒนาที่มันหนาขึ้นนะคะ
อ๋อหนาขึ้น
และการสัมผัสตัวนี้ก็
อ๋อมีรูระบายอากาศด้วยอืม
ใช่ค่ะ ช่องระบายอากาศจะเยอะมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวขอลองใส่หน่อยนะครับ อันนี้ไซส์อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นไซส์สิบเอ็ด
ไซส์ไซส์สิบเอ็ดนะ โอ้โอ้ข้างในรู้สึกนุ่มมากเลยแล้วลื่นด้วย อืม เออใส่สบายอ่ะ เป็นถุงมือหน้าร้อน อ๋อ แล้วเขาจะมีตรงข้อนี้ก็จะเป็น
เพื่อความยืดหยุ่น
เออเป็นเว้นข้อไว้เพื่อความยืดหยุ่นด้วยนะ
ใช่
โอ้สวยมากเลย อืม โอ้แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้รัดแน่นเกิน ตอนแรกผมนึกว่าตรงนี้เป็นยางยืดนะเนี่ย
ค่ะ
เออ ไม่ได้รัดแน่นเกินพอดีพอดีนะครับ
ค่ะ
อืม สวยงามมากเลย อืม
อันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองพันสองร้อยสามสิบ บาทค่ะ
อ๋อ
ซื้อหน้าร้านมีส่วนลดไหมคะหรือว่าซื้อใน
ใช่
Shopee
ถ้าไปซื้อซื้อใน Shopee อาจจะมีคูปองหรือว่าอะไรอยู่ในหน้าร้านจะ
อ๋อ
แล้วสมมติว่าถ้าซื้อ
มีค่ะ
Shopee แล้วมารับหน้าร้านเนี้ยมีไหมคะ
ได้ค่ะสามารถ
อ๋อ โอเคมีบริการรับหน้าร้านได้ด้วยนะครับใครอยู่
ร้านได้ ใช่ค่ะ
Phitsanulok หรือใกล้เคียงก็มารับที่หน้าร้านได้เลยแหมถุงมือนี้ใส่สบายมากเลย
ค่ะ
เป็นถุงมือฤดูร้อนนะ เหมาะกับประเทศไทย <laughs> แล้วก็มีผ้าบัฟผ้าบัฟก็ลายสวย
ค่ะ
อ๋อ ผ้าบัฟก็จะเป็นลายแบบคล้ายๆถุงมือเลยนะ เป็นสีเดียวกัน
ใช่ค่ะ ตามตามตัวสีเหลืองก็จะเป็นแบรนด์ของ
อืม
Touratech เลย
อ่า
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาย
อืม
สี่สิบ ของ
อืม
เอ ดี วี
อ๋อ เอ ดี วี
ค่ะ
อืม สวยมาก สวยมาก สีเหลืองเป็นสีประจำแบรนด์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ จะเป็นสีโทนเหลือง
อืม โอเคครับ
แล้วถัดมาก็จะเป็นถุงมือค่ะ จะมีถึงสองราคานะคะ
อ๋อ มีสองราคา
ใช่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปหน่อย
อ๋อ เป็นรุ่นท็อปเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้พิเศษตรงที่มันมี นี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีกันลื่น
เออ
กันลื่นเพื่อกระชับตอนเวลาเรา
แปลกนะ อืม ตอนกำแฮนด์ด้วยไอ้ตรงนี้ไม่เคยเห็นในถุงมือแบรนด์อื่นเลยนะเนี่ย
ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เออ แปลกดีอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆขนๆนะครับ เป็นคล้ายๆขนยางเพื่อให้กระชับกับแฮนด์นะ ทำให้ไม่ลื่นจากแฮนด์ อืม เพราะว่าสินค้าของ Touratech เนี่ยเขาขายทั่วโลกเนาะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วการขี่ motorcycle ทั่วโลกเนี่ยบางทีมันอุณหภูมิต่างกันนะ
ใช่ค่ะ
อย่างไอ้พวกนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆเพิ่มยางให้เรากระชับกับแฮนด์ได้มากขึ้น แฮนด์ไม่ลื่นหลุดมือเวลาที่แบบอากาศเย็นหรือฝนตกด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แปลกมากเลยเนี่ยไม่เคยเห็นในถุงมือแบรนด์อื่นเลยนะ
ค่ะ
แล้วที่ถ้าเราจะเปิดอุ่นมือมันจะขึ้นถึงไหมยางจะมีปัญหาไหม
อ๋อได้ได้คือตัวยางเขาแบบว่าทนความร้อนได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยอากาศเขา
อ๋อ
ค่ะจะเย็นใช่
หนาวนะ motorcycle ที่เป็นรุ่น touring เขาก็จะมีอุ่นมือแทบทุกคันเลยอยู่แล้วอันนี้เขาก็ดีไซน์มาเพื่อให้แบบว่าเป็นฟังก์ชันเอาไว้ใช้สำหรับการเดินทางโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเจอหิมะหรือว่าอะไรมากขึ้นนะคะเขาจะมี cover ของของถุงมือ Touratech อีกอีกอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อื มมี cover ใส่เข้าไปอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งเอออีกชั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถเดินทางได้ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศได้
อืม อืม อืมอันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาดูด้วยตัวเองนะกาบตรงเนี้ยไม่หนานะแต่ทนทานนะเพราะว่าเขาใช้วัสดุดีมากเลยอยากให้มาเห็นเองคือกาบตรงเนี้ยเขาไม่ได้หนาแบบใหญ่เป็นก้อนเหมือนกับถุงมือยี่ห้ออื่นนะ ดูรู้เลยครับว่าเป็นของคุณภาพกาบตรงเนี้ยอืม
อยากได้เลยสิ
สมเป็นตัวท็อปเลยอ่ะอยากได้เลยอยากได้เลยทำงานก่อน
<laughs> ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่แปดพันเก้าสิบบาทค่ะ
อืมแปดพันเก้าสิบบาทนะครับโอเคครับแล้วก็ตัวนี้
ตัวพิเศษเลย ตัวนี้จะเป็น
อ๋อตัวนี้เหมือนเป็นตัวลูกครึ่งนะเป็นกึ่งผ้ากึ่งผ้ากึ่งกาด
ถูกต้องค่ะเป็นกึ่งผ้าระบายอากาศ
อืมเป็นผ้าระบายอากาศ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการขี่ในพื้นที่เขตร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ก็เน้นระบายอากาศอ๋อ
ข้างในจะเป็นผ้ากำมะหยี่
อ๋อข้างในก็จะเป็นคล้ายๆตัวนั้นอืมโอ้ตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
แต่ไม่มีกันลื่นมากเท่าไหร่
เหมาะกับขี่ เออไม่มีการลื่นเท่าไหร่แล้วก็อันนี้นวมนี้ก็เหมือนเป็นหนังเทียมนะเออ
ค่ะ
อันนั้นเป็นสะท้อนแสงด้วย
อืม
อันนี้จะเหมือนจะว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งคือสีดำโทนสีดำค่ะอันนี้จะเป็นโทนสีเหลือง
เออ ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วเห็นก็ต้องสีเหลืองจ้า
อ่า
ใช่ใครชอบสีดำก็ได้นะคะ
<laughs> เออเขา
<laughs> เผื่อไว้ใส่กับฮาร์เลย์
<laughs> ถูกต้องค่ะอันนี้ได้ได้ทั้งสองแบบค่ะ
เออเผื่อจะแบบใส่กับแบรนด์อื่น อืม ตัวนี้ก็
อาจจะมีสะท้อนแสง
ตัวนี้ก็เหมาะกับหน้าร้อนบ้านเราอืม
ตัวนี้ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะแนวหนังหน่อยเป็นหนังหน่อยค่ะ
อืม ก็ดูมีไลฟ์สไตล์นะแล้วก็ตามรสนิยมได้เลยอืมใช้ได้โอ้แต่เขาดูระบายอากาศดีมากเลยนะอืม
ใช่ อันนี้คือระบายดีมากค่ะเพราะว่ามีช่องผ้าตรงนี้
อืม อืม
ให้ระบายอากาศส่วนหนังก็ระบายอากาศดีเช่นกันนะคะเพราะว่ามันจะมีช่อง
มีช่องรูอืม
ช่องรูใช่ค่ะ
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
ค่ะ
จัดว่าเป็นงานละเอียด
สองตัวนี้ราคาเท่ากันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้จะ ห้าพันเจ็ดร้อย คือตัวรองท็อป
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อืม โอเคครับ ไออันนี้ อ๋อ อันนี้ตัวเก่าเนาะ
เป็นรุ่นแรกเลยที่ออกมาใช่ค่ะตอนนี้จะไม่มีผลิตออกแล้วออกมาแล้วนะคะ
อ๋อรุ่นแรกเลย อืม
จะมีจะเป็นบางไซส์เท่านั้น
อ๋อ ใช่ เพราะตอนนั้นผมเห็นมันมีสีเหลืองด้วยตอนที่มาปีที่แล้วอะหมดไปแล้ว
ค่ะ หมดแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นไปออกอ่าทริปที่เขาค้อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะหมดเลย
อืม อืม อ๋อหมดในงานเลยใช่ไหม
งาน งานยี่ห้าปี
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
เอองานที่เราไปด้วยนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ แล้วก็มาถึงของที่คนถามเยอะสุดคือเสื้ออินเนอร์
ค่ะเป็น base layer ค่ะ
อืม
ตัวนี้อ่าเหมาะที่สภาพอากาศบ้านเรามาก เพราะว่าระบายอากาศดี
อืม
anti-bacteria ค่ะ
อืม
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดพัฒนาขึ้นมาจากอ่ารุ่นเก่าคือใยผ้าจะหนาหนาแต่ว่าไม่ทำให้ร้อนหรือว่าแน่นจนเกินไปค่ะ
โอ้ ผ้าดีมากเลย
ผ้าจะยืดหยุ่นตามตัว
อืมรู้รู้สึกเหมือนอัปเกรดขึ้นมาจากปีที่แล้วอีกนะเพราะเพราะปีที่แล้วตอนที่ผมมาลองอ่ะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผ้ามันไม่นุ่ม แล้วก็ไม่ลื่นขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเพิ่มใยผ้าขึ้นมาค่ะ
อืม อ๋อเขาเพิ่มเนื้อใยผ้าขึ้นมานะเออเพราะปีที่แล้วจับดูรู้เลยว่าเอ้ยไม่ใช่ผ้าธรรมดา
ต้องค่ะเส้นใยผ้า
แต่อันนี้จับดูแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมันเสื้อผ้าปกติมาก
ค่ะ ใช่
อืมเสื้อของ Touratech เนี่ยเวลาไปออกทริปเดินทางกัน สามสี่ วันเนี่ยเสื้อตัวเดียวเอาอยู่นะ เพราะว่าเสื้อเขาเนี่ยจะระบายอากาศดีแล้วก็แบคทีเรียน้อยครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบเวลาออกทริปทีนึงอ่ะไปแบบสัปดาห์นึงอย่างเงี้ยไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปหลายๆชุดนะคือตัวเดียวเอาอยู่เลยซักแล้วแห้งไวครับเนี่ยเป็นข้อดีของอุปกรณ์ที่สำหรับสายเดินทางสาย touring ของแท้เลยนะสำหรับแบรนด์นี้
แต่ว่าขอเสริมหน่อยนะคะ
อืม
คือไม่แนะนำให้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้คือแค่มันจะไปทำความอ่าแบบเสื่อม
อ๋อ อ๋อทำ
คุณภาพของ anti-bacteria ที่เขาอ่า
อ๋อ
นั้นไว้ใช่
ฟังก์ชันติดเสื้อเขาดีอยู่แล้วว่างั้นเถอะอ๋อ
ถูกต้องค่ะ ก็เลยไม่แนะนำให้แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ แค่เอาเหมือนว่าน้ำยาเดตตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่ที่มีบางคนเขาบอกว่าเดินทางอ่ะบางคนไม่ซักนะแค่เช็ดก็พอก็มีนะเออบางคนบอกแค่เช็ดก็พอแล้วเพราะว่ามันระบายอากาศดีมาก
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีสาร anti-bacteria อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วค่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยตรงสะเก็บอย่างเนี่ยบนบริเวณรักแร้เนี่ยนะครับตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยเนี่ยถ้ามาจับดูจะรู้เลยนะว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ต่างจากเนื้อผ้า
อืม
เขาจะแบบว่าเน้นแบบว่ากำจัดแบคทีเรียแล้วก็ไล่อากาศออกในจุดอับด้วยนะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
อืมโอเคครับโหเจ๋งมากเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยรุ่นใหม่
ตัวนี้ราคาตัวละ สองพันสองร้อย ค่ะสองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยบาทเนาะอืมน่าโดนน่าโดนเนี่ยสนใจเสื้ออินเนอร์มากเลยเวลาเดินทางไม่ต้องเออ
บาทใช่ ทุกคนต้องได้ต้องได้ใช้ค่ะ
คือเวลาเดินทางเขาบอกว่ามันไม่ต้องพกเสื้อหลายตัวไงเออไปทริปแล้วก็ลายเขาก็สวยนะคือใส่เล่นใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่เดินทางอืม
ถูกต้องได้ทุกอ่ากีฬาก็ได้นะคะ กีฬา
อืม
มันมันมีคุณสมบัติ anti-bacteria แล้วก็ระบายอากาศได้ดี
อืม ใส่เล่นกีฬาพวกปั่นจักรยานพวกวิ่งพวกอะไรไตรกีฬาก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอดูข้างหลังหน่อยค่ะ
อืม
อ๋อ ก็แบบว่าทำให้ดูแบบเป็น shape มี shape ด้วย
อ่า ก็คือเป็นทรงแบบว่าให้คนใส่ดู slim ดูผอมครับอืมผอมแน่นอนผอมแน่นอน
<laughs> ค่ะ
โอ้สองพันสองร้อยบาทนะโอเคครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกง
เห็นบอกว่ามีมีตัวใหม่มีแล้วก็มีแบบของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะด้วยเหรอครับ
อ่าคุณผู้หญิง อันเนี้ยรุ่นนี้จะไม่แยกไซส์ผู้หญิงผู้ชายนะคะจะมีแค่ใช่ค่ะ
อ๋อมีมีแยกไซส์ใช่ไหมอ๋อรุ่นที่แล้วมันมีเนาะ
จะเป็น ใช่ถูกต้องรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้จะมีแยกหญิงแล้วก็ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นกางเกง
อ๋ออันนี้เป็นกางเกงอ๋อมีแบบกางเกงด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้เพราะกางเกงขอบยางยืดยืดดีนะอืมขอบยาง
ผ้ายืดหยุ่น
อืมผ้ายืดหยุ่นมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ มันจะให้ตัวตามบุคลิกของเราตามตัวของเราค่ะ
อืม ก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าเป็น bodysuit แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะตัวเก่ามันจะเหมือนออกแนว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
bodysuit หน่อยแต่อันนี้ดูมีความเป็นแบบเสื้อผ้าธรรมดานะก็ดูกลมกลืนดี
ค่ะ
อืมโอเคครับแล้วก็เห็นบอกว่ามีตัวใหม่สำหรับใส่หน้าหน้าหน้าเอ่อฤดูหนาวด้วยใช่ไหมครับ
อ่า มีค่ะของแบรนด์Touratech
อืม
จะทำเป็น
อย่างว่าอะไรเนาะเขาขายทั่วโลกอะเนาะอืม
อ่านี่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่ไปต่างประเทศเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอันนี้
อืม ตอนนี้นิยมมากทริปจอร์เจีย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> กำลังเป็นที่นิยมมากในกลุ่ม
อันนี้ผ่าน
โห
ผ่านได้เลยค่ะ
เฮ้ยจับแล้วรู้สึกดีเลยอะรู้สึกแปลกกว่าปกติอ๋อมันเหมือนมันมีสองชั้นข้างใน
ต้องค่ะ
อืม
จะมีผ้า
อันนี้บริเวณบริเวณจุดอับนี้ก็จะมีลายสำหรับพิเศษสำหรับระบายอากาศเหมือนกันนะอืมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นช่องลมด้วยนะครับเอาไว้ขี่
นุ่มๆใช่
motorcycle แล้วให้ลมระบายออกทางด้านหลังนะอันนี้เป็นช่องระบายอากาศโอ้งานละเอียดนะเนี่ยอันนี้คือใส่ในพื้นที่เขตหนาวนะครับ
ค่ะ
ใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ใช้ได้นะหรือใส่ในช่วงหน้าหนาวบ้านเราก็ได้นั่น
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวบ้านเราแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อืม อะไรนะฮะมีอีกใช่ไหมโอ้
อืมมีหลายรุ่น
ใช่ค่ะจะเป็น
มีหลายรุ่นมากเลย
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นรุ่น Storm ค่ะ
อ๋ออันนี้รุ่นสตอมนะอืม
นี่รุ่น Storm ใช่ค่ะ
เหลืองดำสวยดีอืม
ส่วนรุ่นนี้จะเป็นอากาศอย่างเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนาวจัดๆค่ะตัวนี้จะ
อ๋อโอ้อันนี้หนากว่าหนากว่าตัวเมื่อกี้ชัดมากอืมอ๋อมีซิปด้วงคอด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ไว้ไปนิวซีแลนด์
เอออันนี้ต่างประเทศของแท้เลยแหละ
<laughs> ได้ค่ะใช่
เอออันนี้คือถ้าแบบเจอหิมะเจออะไรอืมอันนี้ดูแล้วเอาอยู่
อันนี้ก็ช่วยได้ใช่ค่ะ
คืออันนี้ถ้าจับแล้วจะรู้เลยนะว่าหนากว่าผ้าหนากว่าตัวที่แล้วเยอะเลยครับแต่เบาอ่ะมันไม่ใหญ่เทอะทะอืม
อันนี้ใส่เล่นเจ็ตสกีได้อะไรได้ค่ะ
อ่าเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สายลุยน้
อืมโหนี่เป็นเสื้อแบบสายผจญภัยโดยเฉพาะเลยนะอืมคือเสื้อของ Touratech เนี่ยผมเคยเจอนะบางคนเขาเป็นนักเดินป่าเขายังใช้เสื้อของ Touratech เลยนะ
ใช่ของ Touratech ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกเขาเข้าป่าไปอะเขาไม่ต้องซักไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่ามันระบายกลิ่นอับระบายเหงื่ออะไรดีมากเลยอืม เจ๋งมากเลย อันนี้เออเดี๋ยวครับสองรุ่นนี้เท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
อ่าตัวเนี้ยสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วตัวนี้อันนี้สำหรับไปต่างประเทศเจอหิมะได้
ใช่ค่ะตัวนี้ อันนี้สองพันแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
อ้าว
ดูเสื้อสองคนหน่อย
อ้าวอันนี้ทั่วนี้ที่แพงกว่าเหรอ
ค่ะอันนี้จะราคาสูงกว่าค่ะ
แต่แต่เข้าใจได้นะ คือถ้าเกิดว่ามาดูมาดูที่งานอ่ะ ตัวนี้คือเขาเน้นแบบกันหนาวเลยอ่ะ แต่ตัวนี้มีฟังก์ชันอย่างเรื่องการระบายอากาศ
ใช่ ค่ะ
มันเหมือนมันมีเออมีซับใน
มันจะมีซับในข้างในด้วยค่ะ
ตัวนี้คือมันเหมือนมันมีฟังก์ชันระบายอากาศอ่ะ เออ อันนี้เข้าใจได้ แต่อันนี้ดูแล้วขายดีแน่เลย เพราะว่าเหมาะกับประเทศไทยมาก อันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวลองเสื้อครับลองเสื้อ อันนี้เป็น
ลองแล้วต้องซื้อนะคะไม่มีลองแล้วอยู่เฉยๆนะคะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยที่นี่เขาลองได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนี่อันนี้เป็นเสื้อ Touratech เป็นเป็นสีใหม่นะ เป็นสีดำอันนี้เป็นสีเก่าของปีที่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็สีนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าเป็นที่นิยมมากนะ
ยอดฮิต
เออใครๆก็ใส่กัน อันนี้เป็นสีใหม่ครับ เป็นสีดำนะ
โอ้เท่เลยเนาะ
เออ เป็นสีดำ
ขับ Triumph Harley ขับ Royal Enfield จะมาเลยจ้า
อืม อืม เพราะว่าบางบางคนเขาก็จะมองว่าอันเนี้ยขับ บี เอ็ม ขับ touring แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยบางทีเราขับแบรนด์อื่นก็ได้ไง ขับฮาร์เลย์
หนีใหม่ตัวหน่อยค่ะ
ขับฮาร์เลย์หรือขับ Triumph ก็กลมกลืนครับเออ
อืม
เป็นสีดำ
เข้ามากเลยนะ
อืม <laughs> เนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นเสื้อในฝันใครหลายคนนะ
มันเข้ากับรถ Triumph ด้วยนะเนี่ย
<laughs> อืม ทุกแบรนด์ใส่ได้หมดอ่ะ <laughs> โอเค อ่ะ ตอนนี้อันนี้สินค้าของ Touratech Phitsanulok เนี่ยก็มีสต็อกหลายตัวนะ อย่างอันเนี้ยกระเป๋ากันน้ำที่ปีที่แล้วก็พี่ตุ้ยเขาก็แสดงให้ดูนะว่ามันมัดได้แน่นมากแล้วเขากันน้ำเข้าได้ดีมากเลยนะ
ใช่
อันนี้คือกันน้ำเข้าของจริงเลย
ค่ะ
แล้วก็เสื้อยอดฮิตนะครับ <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ คนถามกันเยอะเหมือนกัน
เฉพาะเสื้อราคาอยู่ที่สามหมื่นสามพันค่ะ
อ่า เฉพาะเสื้อนะครับอยู่ที่สามหมื่นสามพัน
ใช่ แล้วก็เฉพาะกางเกงราคาอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
อ๋อ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ตกชุดหนึ่งก็ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย
อืมทั้งเซ็ตก็ห้าหมื่นห้าหมื่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีสีใหม่มาแล้ว แล้วนอกก็มีกระเป๋าติดอ่าติดฝาถังน้ำมัน
อันนี้จะเป็นบนถังใช่ค่ะ
อืม แล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง
อันนี้วางไว้ในปี๊บค่ะ
อ่าเป็นกระเป๋าปี๊บนะครับ
ใช่
ที่นี่ก็คือมีของหมดเลย แล้วก็ตอนนี้มีสินค้าใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรองเท้า อันนี้ผมบอกเลยนะว่ารองเท้าอันนี้เขาพิเศษมาก
ค่ะ
เพราะเขาเป็นสองแบรนด์ collab กันนะ ใช่ไหมครับคุณส้ม
ต้องค่ะเป็นของอ่าแอปอิดผลิตให้ค่ะ แต่ว่าเป็นวัสดุของ
อืม
Touratech ที่ที่ออกแบบออกมาทั้งทั้งหมดเลย
อืม อืม ข้างในก็มี inner นะ
ใช่ ค่ะ
นี้ก็จะเป็นจะเปิดทางด้านท่านทางด้านข้าง
อันนี้คือพิเศษคือปกติรุ่นแรกๆจะเป็นกิฟต์ล็อกค่ะ
อืม ใช่ใช่รุ่นปีที่แล้วที่ผมมาถ่ายเป็นกิ๊บล็อก
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้แต่อันนี้เหมือนเป็นเป็นไอ้นั่น
จะมีกาดป้องกันและข้างในนี่นุ่ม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 นะคะ
อืม
ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำ
อ๋อ โอ
ใช่
้ เป็นฟองน้ำหมดเลย
ค่ะ
โอ้ข้างในก็เหมือนเป็นวัสดุระบายอากาศด้วยนะ
ใช่ค่ะระบายอากาศดีค่ะ
โอ้ ไม่เหมือนรองเท้ากาดปกติ
ตัวเนี้ยพิเศษ
เออข้างในข้างในนุ่มจนถึงจนถึงปลายเท้าเลยอ่ะ เออแปลกมากเลยดีดีมากเลยอ่ะ เออข้างในฝ่าเท้าก็นุ่มดีนะ อืม เพราะปกติบูทถ้าเป็นทั่วไปอ่ะมันเหมือนอ่าส้นเท้ามันจะแข็งแข็ง
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้จับเข้าไปแล้วรู้สึกเลยว่าเออมันนุ่มๆครับอืมอ๋อก็เป็น เป็น Touratech ใช้วัสดุของ Touratech แต่ว่าให้
ใช่ค่ะ
Reddit เป็นผลิตให้อืม
ผลิตให้
ลวดลายก็สวยด้วยนะเนี่ยอันนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่นี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ
อ๋อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกด้วยนะว่ามันเบา
เบาค่ะตัวนี้เบามาก
รู้สึกว่าเหมือนเบากว่ารุ่นปีที่แล้วนะเออ
รุ่นแรกใช่ค่ะ
เพราะรุ่นปีที่แล้วตอนที่ผมมาถ่ายอ่ะผมรู้สึกว่าอันนั้นจับมาเออมันยังเป็นบูทแต่อันนี้เหมือนไม่ใช่บูทเลยเหมือนมันเบากว่าเออ
ค่ะ ตัวนั้นเป็น Enduro X คือออกเป็นแนว Enduro เลย Enduro จ๋าตัวเนี้ยเหมือนผลิตออกมาว่าให้แบบเป็น
อ๋อ
touring กึ่ง touring และ Enduro ด้วย
อ๋อเป็นฟังก์ชันใช้งานต่างกันเนาะตัวนั้นก็จะดูแบบเป็นรองเท้าเป็นชุดเกราะเลยนะดูบึกบึนแต่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็น ถูกต้องค่ะ กาดมันก็เลยหนาทำให้น้ำหนักมันก็เลยมีน้ำหนักมากขึ้น
อื มอ๋อตรงนั้นก็กาดก็จะมากกว่าแต่ตัวนี้ก็คือเน้นใส่สบายนุ่มนวลอ๋อ
ถูกต้อง ใช่ใช่ค่ะ
แล้วฟังก์ชันต่างกันอยู่นะ อืมราคาเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะอืมโอเคครับครับก็เรื่องราวในคลิปนี้ก็วันนี้ที่ Touratech Phitsanulok ก็ต้องขอบคุณน้องส้มมากนะครับคุณส้มด้วย
ยินดีค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจสินค้าก็ทักมาได้เลยนะทั้งร้านใน Shopee เพจ Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเบอร์ติดต่อผมจะขึ้นไว้ในคลิปนะครับสนใจสินค้าตัวไหนทักมาได้นะหรือใครอยู่ใกล้ Phitsanulok จะเข้ามาลองก็ได้นะครับก็ยังมีบริการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่นี่ด้วยก็มีอู่ด้วยเนาะแล้วก็พวกเสื้อพวกนี้มาลองใส่ได้นะรองเท้าก็มาลองได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรแล้วก็สินค้าแบรนด์ Touratech เนี่ยเขาเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับมีคุณส้มคอยบริการนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าชอบเรื่องราวในคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจในการทำช่องให้พวกผมมากๆเลยครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ Touratech ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะผมจะมาถามคุณส้มแล้วมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับแล้วพบเรื่องราวสนุกของเราอีกเยอะแยะมากมายครับสวัสดีครับ